ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ บ้านคุณ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูการทำปูน Loft บนเคาน์เตอร์ครัวกันนะครับด้วย WorldLoft ปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูปสูตรน้ำมันนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่คือเป็นเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆนะครับที่อยู่ใต้บ้านนะครับบ้านที่นี่สร้างด้วย อี พี ดี โฟม เป็นบ้านยกสูงใต้ถุนโล่งนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์เล็กๆแบบนี้นะครับอยู่หน้าห้องน้ำนะครับนี่คือเป็นส่วนของห้องน้ำนี่เป็นส่วนของเคาน์เตอร์นะครับที่ท่านเห็นนี้เป็นการทำรอบที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการก่อนที่เราจะทำรอบที่หนึ่งนั้นนะครับที่ดีที่สุดคือการที่เรามีนี่ครับคือการที่เราติด เทปไว้นะครับเพราะเนื่องจากผนังนั้นมีการลงด้วย WorldLoft สีธรรมชาติไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ติดเทปไว้แบบนี้นะครับอันนี้คือติดเทปไว้เสร็จปุ๊บนะครับ ติดเทปไว้เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาที่เราทำเห็นไหมครับว่าเวลาเลอะมันจะไม่มาเลอะที่ผนังนะครับมันก็จะเลอะอยู่กับด้านข้างแล้วเราสามารถลอกเทปกาวออกได้นะครับ พอหลังจากลงรอบแรกเสร็จนะครับรอรอบแรกแห้งนะครับรอบแรกแห้งลงไปปั๊บนะครับเราก็จะเริ่มทำรอบที่สองนะครับ การทำที่นี่นะครับลงละเอียดแม้กระทั่งว่าข้างใต้นะครับนี่คือผนังด้านใต้พื้นด้านใต้นะครับลงรอบแรกนี่คือด้านใต้นะครับนี่เป็นด้านใน นี่ครับลงรอบแรกบางๆนะครับไม่ต้องไปสนใจความสวยงามไม่ต้องสนใจความเรียบนะครับและนี่คือเนื้อของ WorldLoft ปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูปสูตรน้ำมันนะครับ WorldLoft นั้นมีสามสีนะครับ คือสีเทา สีธรรมชาติแล้วก็สีหินอ่อนนะครับ ที่เห็นทำอยู่นี้คือสี เทานะครับส่วนผนังที่ท่านเห็นนะครับผนังแล้วก็ท้องฝ้าเพดานนะครับคานเสานี้เป็นสีธรรมชาติส่วนสีหินอ่อนนั้นเราก็จะมีทำสีหินอ่อนแต่อยู่ในห้องนอนชั้นสองนะครับที่เป็นสีหินอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้น WorldLoft นั้นมีสามสีคือสีเทาที่ทำเคาน์เตอร์ สีธรรมชาติทำที่ผนังสีหินอ่อนนั้นทำอยู่ในห้องนอนนะครับเป็นสามสีที่หลังนี้ใช้ครบทั้งสามสีนะครับภายนอกนั้นก็จะเป็นสี ธรรมชาตินะครับที่ติดตั้ง หลังจากทำรอบแรกเสร็จนะครับตอนนี้กำลังขึ้นรอบสองนะครับการขึ้นรอบสองนั้นนะครับ หลังจากที่นำตัวปูน Loft นะครับปาดไว้ที่เกรียงเวลาขึ้นนั้นก็จะลากแบบเบาๆนะครับเพิ่มความหนาในการทำรอบที่สองได้เลยนะครับเพื่อหนึ่งให้ปิดพื้นผิวได้มิดสองทำให้เกิดลายเกิดความหนานะครับนั่นคือการทำปูน Loft นะครับเราจะไม่เปลืองนะครับถ้าเห็นนี้คืออันนี้คือรอบแรกนะครับ ที่กำลังทำรอบสองขึ้นไปเพราะรอบสองเนี่ยก็จะปาด เพื่อให้มีความหนาลากขึ้นไปนะครับปูน Loft นั้นมันจะไม่มีลายตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับ ฝีมือหรือขึ้นอยู่กับมือของคนทำล้วนๆเลยนะครับส่วนการทำเคาน์เตอร์นี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ เวอร์ Loft นะครับโดยน้องปั้นนะครับน้องปั้นนั้นก็จะเป็น มาช่วย พิทิศนะครับในการทำงานด้านก่อสร้างแล้วก็มาช่วยในการทำปูน Loft งานทาสีต่างๆนะครับเขาเรียกว่ายามว่างก็มาช่วย นะครับที่บ้านในการทำผนังสไตล์ Loft นะครับ สังเกตไหมครับว่าการทำปูน Loft นั้นนะครับผู้หญิงทำได้ผู้ชายทำได้เจ้าของบ้านทำได้ช่างทำได้นะครับจะพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยนะครับสามารถทำได้ทั้งผนังพื้นนะครับฝ้าเพดานนะครับก็สามารถใช้ปูน Loft ได้ถึงแม้ดูเนื้อมันจะเหลวนะครับแต่ในความเหลวนั้นมันก็จะมีความหนืดนะครับเพียงพอที่สามารถทำด้านข้างได้ทำด้านเหนือศีรษะได้นะครับมีหยดไหมก็จะมีหยดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็เป็นการหยดตามธรรมชาติอ่ามันจะไม่หยดมากเหมือนกับสีนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับก็ให้เห็นในการทำปูน Loft รอบที่หนึ่งนะครับด้านข้างนี้นะครับแล้วส่วนนี้ก็กำลังทำในส่วนของอรอบที่สองนะครับ เผื่อใครที่สนใจนะครับท่านที่สนใจในการตกแต่งผนังสไตล์ Loft นั้นก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับ WorldLoft นั้นมีจำหน่ายที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์มิสเตอร์เพนเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านนะครับโทรไปได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า หก สอง สาม ห้า เก้า WorldLoft มีสามสี สีเทาสีธรรมชาติสีหินอ่อนหินอ่อนนะครับสามารถจัดส่งให้กับทุกท่านได้ทั่วประเทศติดตามการทำคลิปหรือติดตามขั้นตอนในการทำได้ที่ YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับก็จะมีขั้นตอนต่างๆให้ท่านเห็นนะครับแล้วก็สั่งมาส่งได้ทั่วประเทศไทยกับ WorldLoft ปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูปสูตรน้ำมันครับ